โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และในวันนี้ผมนั้นจะกลับมาเล่น Short Creepy Story แต่รอบนี้ไม่ใช่ Night Shift นะครับ รอบนี้ผมนั้นจะกลับมาเล่น Vanishing of Karen Carter หรือการจากตัวไปของ Karen Carter นั่นเอง ซึ่งถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ไปดูกัน เอ้ย แล้วบ้านนี้มันบ้านอะไรกันเนี่ยทำไมประตูถึงเปิดอยู่ล่ะตำรวจปิดประตูอะไรวะ และบางคนเปิดไฟในบ้านนี้ด้วย เออว่ามีแต่มีไฟ บางทีคนจรจัดแล้ววะแทรกซึมมาโอเค มีของในนี้มีหนังสือพิมพ์กับเทียน แล้วก็มีเกตตรงนี้ด้วย ไม่มีของอะไร โอเค แล้วก็มีเกตตรงนี้ของอย่างแรกมันจะมีอะไรหรือเปล่า มีหนังสือคัมภีร์เลยด้วยเหรอเนี่ย โอเค แล้วนี่คือห้องอะไร มีไฟเปิดปิดด้วยเหรอ โอ้เปิดไม่ได้ โอเค ทางนี้มีอะไร มีบอกเวลานี่เวลา 5:53 เหรอ อ๋อโอเค ประตูตรงนี้ไปได้ปะไปไม่ได้ด้วย เฮ้ย อะไรอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน แคปเปอร์มาจะเล่นแล้วเหรอ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย โอเคมา ดูท่าทางนี้น่าจะไปได้ใช่ไหมระแวงหลังนะ โอเคมีให้เปิด เฮ้ยเดี๋ยว อะไรนะฉันจบที่นี่ครั้งได้ไง มาวนลูปอีกรอบเหรอ โทรศัพท์ต้องไปเช็ค เดี๋ยวเพิ่งสังเกตมันมีบนนี้ด้วยเหรอ มีโทรศัพท์ด้วยอะไรโทรศัพท์กรมตำรวจ ผู้ชายกำลังทำลายประตูฉัน ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาทำอะไร เขาพยายามทำลายเข้าประตู ที่คุณคืออะไร บอกว่า คุณชื่ออะไร คาเรน คาเรนฉันต้องการให้คุณอยู่ตรงโทรศัพท์ตกลงไหม อะไรวะเสียงอะไรวะ โอเค ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ไม่อยู่ที่ประตูหน้าและขึ้นข้างบนห้องนอนแล้ววะ มีใครอยู่คุณไหม ไม่ มีแค่ลูกฉัน แล้ววะ เสียงอะไร คาเรนคุณยังอยู่ไหม เขาอยู่ที่นี่ใครอยู่ คุณอยู่กับฉันอยู่ไหม แล้ววะทำไมคาเรนเกิดอะไรขึ้น What happened กูไม่อยากอยู่แล้ว นี่คือทางออกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่แหละโอ้โห แล้วกูต้องทำอะไรต่อเนี่ยเผื่อว่าลูกมันจะมีของอะไรโผล่มาก็ได้นะไม่แน่ เดี๋ยวก่อนตรงนี้กูหาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวปุ่วะ คือพอเปิดไปก็จะโผล่ตรงนั้นเหรอ เหรอ ว้าว เหมือนพากู teleport ซ้ำวนกันหลายๆรอบเลยเนี่ย โอเค เฮ้ย ใครทำอะไรอ่ะ เสียงอะไรน่ะโห โอ้โหใครกำลังทุบอะไรอ่ะ แม่งเสียงดังเชียร์ โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยใครอยู่ในนี้เนี่ยคาเรนหรอ ใครอยู่ในตู้เย็นเนี่ย โหอะไรเนี่ย เอาโซ่มาโอ้โห น่ากลัวว่ะ ดูดิเลือดไหลไปแล้ว ลงไปแล้วว่ะ แม่งที่ดีแม่งน่ากลัวชิบหายเลย โห ไปเปิดประตูต่อไป โอเคเวลาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม ประตูนี้มันแง้มปกติมันปิดไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ ในห้องน้ำมีอะไรป่ะ เปิดไม่ได้ด้วยไม่น่ามีอะไรเนาะ งั้นเรามาห้องต่อไปกันเลย เปิดประตู เวลาเหมือนเดิมโอ้ยแหลกแหลกโหลดผีเหรอวะเดี๋ยวก่อน ดีครับ อุ้ย มันหล่นมาตรงพื้นนี้แล้วว่ะ ไม่ตัวอะไรโผล่มาใช่ไหมไม่มีตัวอะไรโผล่มาใช่ไหม ไปละ น่ากลัวชะมัดเลยที่นี่เนี่ย โอ้ไปแล้วต่อไปจะเจออะไรเอ่ย เปิดไปจะมีอะไรวะ หายไปแล้ว หายไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีกุญแจ มีกุญแจด้วย เฮ้ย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  เดี๋ยวมีกุญแจ โอ้ my god มันเป็นกุญแจออกจากบ้านเหรอเมื่อกี้ ไม่อยากออกจากบ้านแล้วตอนเนี้ยไม่อยากอยู่แล้ว กูมาสำรวจทำไมวะเนี่ย โอ้ โอ้ยโหลดผีแล้วแหลก โอ้โหเสียงชัดเจน เสียงชัดเจนเลยกูโหลดผีเนี่ยแหลกเนี่ย มีอะไรวะ มีอะไรวะ เอาไปได้เปล่าห้องน้ำยังไม่ได้หรอ มีอะไรหรือเปล่าวะ ไอ้บนเนี้ยยังไม่ได้ดูเลยมีหรือเปล่า เอ๊น่าจะยังไม่มีอะไรเนาะ เราแค่หลอนไปเองแหละ ไปได้โอเคไปได้ เสียงอะไรวะเด็กร้องไห้เสียงเด็กร้องไห้ โอ้ โหเด็กโอเคไหมวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาไม่เอากูไม่เล่นกูไม่เล่น แม่งต้องมีใครอยู่แน่เลย แน่ มีไหมมีไหม โอ้อุ้ย reflex ตัวเองตกใจหมดมันเป็นเด็กหรือไม่หรือเป็นอย่างอื่น เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ปิดประตูปิดประตูอะไรวะเมื่อกี้ เอ้ยเสียงอะไร นี่เด็กเหรอ โหเด็กตัวแดงแป๊ดเลย เชี่ยเปิดไปไม่มีใครเนาะ เฮ้ยไฟเปิดเฉย อะไรวะ มีอะไรป่ะ ดูดีเด็กเด็กคนนี้คือแบบเลือดไหลเต็มตัวเลย ว่ากูไปดีกว่าวะรู้สึกท่าไม่ดีแล้ว ท่าไม่ดีแล้วไปแล้วเด็กกูว่าไปมันมีอะไร jump scare มาแน่เลยมีอะไรมา jump scare แน่เลยวะ เห็นแววแล้วต้องมีอะไร jump scare แน่เลย เออ มีหรือเปล่า เอไม่มี ห้องน้ำเปิดได้ด้วย เฮ้ย อะไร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  เกิดขึ้น เกิดขึ้น อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใคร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 มาใครมา ใครทุบประตู เฮ้ย ใครวะน่ะ ใครมา กูทำธุระแป๊บ โอเคไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะมันต้องมีอะไรแน่เลยวะ มันต้องมีอะไรแน่เลยวะ ไปห้องต่อไป โอเคมา เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 เสียงอะไรเสียงอะไร หูไม่ได้ฝ่าใช่ไหมเมื่อกี้ เม่งมีไรโอ้โหจูเม่งมีไรจูเม่งมีไรถอยแป๊บอะไรวะเมื่อกี้อะ <laughs> เมื่อกี้อะไรอะ นั่นคาเลนเหรอ โอ้คุณทำให้ฉันกลัวคุณผู้หญิง ดีครับ เออเฮ้ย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  อะไรอะไร อะไรกูเข้าห้องน้ำกูเข้าห้องน้ำไปไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ แม่งวิ่งไม่ได้ด้วยเกมเนี้ย เดินโคตรช้าเลย โอ้โห ไป โอ้ไปแม่งต้องมีเลยแน่เลยว่ะ มีพิรุธแท้ห้องน้ำไม่มี เดี๋ยวไฟตรงนี้ สีมันแปลกๆว่ะ เปิดประตู โอเคไปต่อกัน อาจจะมีอะไรก็ได้รอบเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่เลย ไม่มีเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ แม่ง พังกระจกเลยเหรอ แต่ว่าวันนี้มีอะไรเปล่าวะเฮ้ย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  เฮ้ยเขามองมาจากบนนั้น ไปต่อไปต่อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูซูมเหรอ อ๋อคลิกขวาซูมโอเค ห้องต่อไป อะไรวะเมื่อกี้แม่งรอบนี้จะมีอะไรเมื่อกี้กระจกแตกแล้ว ต้องมีอะไรแน่เลยวะ เอากระจกเหมือนเดิมด้วย เอาคาเรนหายไปแล้ว แปลกๆนะ ไปห้องต่อไป โอ้โหไฟแดงเลย ไฟแดงเลย ไปจะเจออะไรเนี่ยชแวบ ไม่มี ประตูเปิดไม่ได้ด้วย กูต้องหาอะไรแน่เลยไม่ต้องมีอะไรมาแน่เลย ไม่ประตูเปิดไม่ได้ด้วย โผล่มาเลย หาของแบบ ไม่มี เปิดไฟปิดไฟไม่ช่วย ไม่ไปต้องไปหาเหรอ นี่ครับเฮ้ย ไปละโอ้โห ไปละเอาเปิดไปไม่ได้ด้วยเหรอ ต้องหากุญแจเหรอ โอ้ my god ไม่น่ามีแล้วนะไม่น่าอยู่แล้วนะ หรือว่าอยู่แถวนี้วะโอ้นี่กุญแจคลิกซ้ายโอเคไป ได้กุญแจมาเปิดประตูนี้โอ้แล้วดูกูดิเดินโคตรช้าเลย โอเคไปเปิดประตู โอ้ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวนี้ห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอยากเล่นเลยก็ไม่บอก โอ้โห เฮ้ยกระแพงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ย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  ตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรวะนะไม่มีหัวมีแขนข้างเดียว คานโคตรไวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไร โอ้โห ตาย อะไรวะ กูตายเฉยอะวะ มันคืออะไรขึ้น แต่ยังไงล่ะอะไรวะ เมื่อกี้คือฝันหรืออะไรวะ หรอเมื่อกี้กูฝันเหรอ ไม่มีใช่ไหม โอเคปกติเหมือนเดิม ห้องน้ำปกติโอเคน่าจะ ปกติแล้วแหละ ไปห้องต่อไปกัน มันมีอะไรเปล่าวะ ประตูแม่งก็รีบปิดจังเลยเนี่ย โอ้โห แน่ไฟนั้นอ่ะมันน่ากลัวมากเลยวะ แม่งต้องมีอะไรแน่เลยวะเฮีย เปิดไป เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ กดเข้าไปดูได้ด้วยเหรอ อุ้ยโอ้โห ดีนะที่เขาเซ็นเซอร์มาให้กูอ่ะ โอ้เขาตี เลือดทะลักเลยเหรอ กูน่ากลัว กูต้องเข้าไปเหรอ นี่ครับ โอ้ เละมากอะไรนี่อะไรเนี่ย เรนอ๋อโอเคปล่อยน้ำ เขาจะไม่ลุกขึ้นมาใช่ไหม เฮ้ยกุญแจ โอเคสวยกุญแจนี้ทำอะไร กุญแจนี้ทำอะไร ฉันต้องไปออกอะไรวะออกอะไรออกอะไรเฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ อะไรตัวอะไรอะ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร what โอ้เมื่อกี้คือต้องเปิดประตูแล้วออกไปเลยเหรอนึกว่ากดแล้วมันจะออกให้ โอ้โห ไอ้เหี้ยสะดุ้งหมด คุณสามารถหลบหนีและเรียกหาความช่วยเหลือได้อาจต้องการความประหลาดใจของตำรวจคาเรนถูกพบศพเลือดในห้องน้ำหน่วยงานที่ถือว่าคาเรนยังมีชีวิตอยู่ตลอดเวลา และแคปเปอร์ของเธอซ่อนตัวอยู่จนกว่าเขาจะฆ่าเธอฆาตกรไม่เคยถูกจับตอนจบหนึ่ง อ๋อมีหลายฉากจบโอเค งั้นเอาเป็นว่าจบแค่นี้บ๊ายบาย